กับคำพ้องเสียงนะครับอ้าวทีนี้ตัวอย่างที่ครูจะให้ดูคือคำพ้องเสียง คำพ้องเสียงนะครับคำพ้องเสียงคือคำที่เขียนต่างกันแต่อ่านออกเสียงเหมือนกันหรือว่าเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า กับ สออุกอสุกกับสออุขอสุกนะครับสุกตรงนี้หมายถึง ผลไม้ที่มันสุกเนี่ยมันมีสีแดงมันมีสีเหลืองอ่ะทีนี้สุกตรงนี้หมายถึงความสุขหรือว่าความรู้สึกนั่นเองนะครับ ทุกนี้ล่ะ ทุกที่หมายถึงหลายๆอย่างทุกๆอย่างนะครับกับทุกที่หมายถึงความทุกข์หรือว่าความรู้สึกที่มันทุกข์อยู่ข้างในใจเรานี่แหละนะครับอ้าวทีนี้คำนี้อ่านว่า ขั้นที่ไปตามทีละขั้น1 2 3กับขั้นที่เป็นที่ขั้นหนังสืออย่างเงี้ย นะครับอันเนี้ยเขียนต่างกันไหม ต่างกันตรงไหน ฮะ นักเรียนฟังก่อนนะ เอื้อ สองคำนี้อ่านว่าอะไร